นี่เลยจ้าวันนี้ซาปูหมาซ้ายนะ น้ำค้างแห้งแล้ว อู้ได้เยอะแล้ว สวัสดีค่ะพบกับซาปูกับช่องตามติดชีวิตซาปูนะคะ ค่ะวันนี้ซาปูพามาห้าแมงพลัดกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงฤดูแมงพลัดกันอีกแล้วนะคะทุกคน ค่ะซาปูเห็นแล้วนะคะตัวหนึ่ง นู่นอยู่บนนู้นนะคะ แต่ก่อนจะไปห้ากันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ ค่ะไปจ้า นี่อยู่ตรงนี้นะคะ สาวปูท่าไม่เห็นนะ มันสนแสง นี่นะคะตัวเล็ก นี่เลยจ้าวันนี้สาวปูหมาซ้ายนะ น้ำค้างแห้งแล้ว ลุงบ้ามาช่วยซาปูห้าแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
ทุกปีไม่มาช่วยนะเวลาห้าแม่ง เนี่ยตัวนะ
ตั้งตัวเลย
นี่ก็ตัวนะ ได้สามตัว
ยินหมดเลยเก๋
ที่ตามเก็บเลยไม่ต้องฟาดเดี๋ยวมัน บิน ระวังมันบินเอาล่นเลย เอามา ต้องเก็บเร็วๆนะมันหมุดใบไม้ห้าไม่เจอ นี่จ้า เจออีกแล้วนะลมแรงใบไม้ก็แห้งแล้วนะ มันบินไหนร่อนยัง ข้างหน้าแล้วนะนะ เนี่ย
หมา อยู่กันนะ
นี่นะจ๊ะตามไปจ้า เนี่ย สัตว์ตรงนี้ดังตุบ นี่ หมดดินเลย ปีนี้ดูแมงพลัดขึ้นกับ อืมมาพอดี นี่เลย
ได้พ่วงกัน
อืมเห็นเลยเห็นเลย เพิ่นต้องอันเพเลยทั้งสองตัว
ไม่กี่ใช่อ่ะ
เนี่ย อืมหันน่ะดังตุบ ช่องตัวแล้วหันหันติดตีนเบียน ใช่แล้ว ฟาดแล้วบางทีมันยบมองไม่เห็น แมงจีนุ่นกับมาร์กนะพี่นะ เลี้ยงผัดตัวเดียวแต่น้องอันนี้สองตัวเล็กเดียว นี่จ้ามันหมดดินแต่พอล้นแล้วเอาไม่ทัน นี่นะ ไป
มาวิน
อันนี้ไปเลยไปเลยทรายทรายเออนั่นแหละอันนั้นเออนั่นแหละ เอามา อย่างดี ได้มั่งไม่ได้มั่ง นั่นนะสวัสดี
ต้องน้ำพวดนะ
มันบิดนะ ตบไอ้เร็ว ตบไอ้เร็วตบไอ้เร็วนั่นนะได้เลยพลัดเลยเนี่ยนั่นแหละ เอาบ้าตบได้ โอ้ยติดยานเชือก ไม่ได้ ฟาดมาทางนี้แรงๆเลย
ไปคนจังหวัดนี้ก่อนนะ
แห่งพัดมีตังมาร์กนะลุงบ่าวได้นิดเดียวลุงบ่าวฟาดไม่เป็นนะคะ ถ้าฟาดไม่แดง แมงมันบินไปหมดนะคะ แต่สาวปูห้าเอง นี่นะคะสาวปูห้าเองไม่ให้นะ ปีที่แล้วก็ห้าเองนะได้เยอะ ห้ากับลุงเบา แม่ง บินไปหมดเสียดาย นี่ค่ะ ได้อีกตัวแหละนะคะ ชานิดห้าคนเดียวแต่ไม่ค่อยให้ ลุงบ้าฟาด ฟาดไม่แรกมันบินนะคะเพราะว่า ถ้าไม่มาห้าตอนเช้าอัน ปีกมันจะแห้งน่ะนะคะมันบิน โอ้ยได้สามตัว หนึ่งตัว สองตัว นี่จ้าได้สามตัว นี่นะคะ นี่เลยจ้า นี่นะคะเดินผ่านต้นผักเรียง ผักเรียงยอดเขลียง ผักเรียงที่ไล่ๆคนชอบเอาไปพัดนะคะนี่ต้นเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยจ้า ยอดอ่อนๆ ลุงบ้ามาช่วยฟ้าอีกแล้วนะ <laughs> อย่างแรกเลยนะคะเป็นสารฟังอะไรนี่มันอยู่ที่ปั๊มนี่ไปยังไปไกลๆ
อันนั้นไม่ได้นี่ตอนนี้ก็กินรู้มัน
น้องฟังน้องกัน เป็นกี่ตัวต้องตัวเอาฟาดลงมาอีก อุ้ย เก็บเก็บเอาฟาดลงมาอีก คนย่างนั้นนั่นนั่นสองตัวเลย ลุงนี่ นั่นอะไรเจ็ดส่วนเนาะ หาลงมา เออตบ เอาฝาดมาฟังนู่นดำหมู อุ้ยตายหรือพี่ช่วยตา โอ้ยสอง ตายแล้วลงมาสู้เม็ด สาม อุ้ยลงมาก็เอ๊ะอีกเดียว เอาไม่ตัดหนึ่ง สอง สาม
นี่ยกแบบนี้เองมาเลยนะ เดินอย่างเดียวไม่เล่นมั่งไม่ได้ เอา
เนี่ยนั่นเนี่ยเนี่ยหมา
ยก ยกคืนนะ
นี่
ยกฮะ
นี่จ้ะ โอ้ย โอ้โห
รับเร็ว
มากมาก เดี๋ยวมันดินจะตรงนี้เดี๋ยวนี้มันไม่หรอกมันเสียงเดี๋ยวมันดิน ปัดเลยจ้า ไหน นี่ไหนอีก โอ้ย รอนะ
ไม่ได้ จริงจังเลย
อู้ได้เยอะแล้ว จัดการ อู้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วได้สามตัว สี่ตัว พี่กิ่งตามก็ไม่เพียแค่ปลายก็อืม เอาไปเอาก่อนไป ไหนยัง อืม นี่เห็นไหม เห็นไหม นู่นอย่างตวงบิดไปแล้วอืม เนี่ย มา ไม่แต่ต้นเตารางก็เกาะนี่นะ
น้อย ได้ทักตัวเลย
หันข้างหน้าด้วย ได้กี่ตัวลุง ให้ลุงได้สาม ถ้าปูได้ตัวหนึ่งนะ อู้เยอะแยะแล้ว นั่นนั่นตัดเร็ว
จะตก
นู่ไปอยู่นั่น
ข้างบนข้างหลังข้าง
มา อืมบินขึ้นไปแล้ว อันนี้มันอันนู้นให้มาดำหมดฝาดฝาดกับล้างแรงอย่างนี้พี่ ไม่จ่าย ตั้งไม้ก่อนตะลุง <laughs> ค่อยตั้ง <laughs> โยนไม้ เมียวเออ ไม่ยอมลงข้างหลัง ระวังมันบินขึ้น นั่นแหละพูกได้แหละ ผูกตึงแคว้นไว้ให้มันขี้ออกให้หมดนะคอยเด็ดปีก ถอด นี่นะจ๊ะ มองเห็นกันมาอะได้เยอะเลยนะรอบนี้ นี่ ถ้าปูไม่มีกระติกไส้นะรอบนี้เลยไม่ให้ดูเนี่ยไม่ได้ให้ดูเห็นชัดๆนี่มันอยู่ในถุง นี่นะจ๊ะ
โรยตัวได้
ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้ะ กลับบ้าน
ได้ได้
มาข้างบ้าน ได้กิน